แต้มครับกับ กบย่างแห้วแน่สีม่วงครับ
ไอ้หนุ่มกางเกงลาย
จ๊ะเอ สวัสดีครับ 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 อยู่กับผมเน่มงัดแหลกครับ ข้างทางฟิชชิ่งครับ วันนี้ก็ ออกมา ตกปลาข้างทางอีกแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ตอนนี้ช่วงปลายฤดู ปลานาครับ มากับคันนี่ ไบสัน X4 นะครับ จากค่ายไบสันเหมือนเดิมครับ รอกสไปเดอร์ครับไปดูกันครับว่าวันนี้ ช่วงปลายฤดูปลานาน้ำท่วมนะครับ จะมีผลงานไปฝากนาๆหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากอุปกรณ์จากค่ายไบสันไว้ด้วยนะครับ หาซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับ หรือไม่งั้นก็ทักไปที่เพจ a c a n Tackle ได้นะครับ ไปกันครับ มาแล้วแต้มแรก เพิ่งเปิดคลิปไปเมื่อกี้นี่ ปลา ช่อนข้างทาง แต้มแรก ประมาณ6 โมงเช้าครับ กับคันที่ใช้วันนี้ครับ ไบสัน X4 รอกสไปเดอร์เหมือนเดิม นี่ฝากผลงานไว้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปครับ นี่เรา เปิดหัวสวยนะครับใสสวยด้วย อุ้ย อุ้ย อะไรมันจะอยู่ตรงนี้ตัวใหญ่ด้วย กระชากไปเลยวัดไม่ทัน เสียงเลย เราจะมาลองกับนักตกปลาเล็กเก้ครับดูว่าเขาแต่งชุดวันนี้ โอ้ ไม่ปลาก็คนแหละจะตื่นก่อนอะ ป่าพี่บ่ายยัง กัดปึ๊กดึงปึ๊ดมัน วัดสวนประทันครับ หนา
โอ้ย ทำเนี่ยพ่อทำเนี่ยทำเนี่ย
ทำมันในเงี้ยอยู่ในน้ำอยู่พี่
ปีนึงกว่า น้ำไม่เห็นน้ำหน่อย บอหรือบ่บอวะ
ตกปลายังไงให้มีความสุขครับ ดูครับดูชุดเขา เอาสายตูดสายตูด นี่ กบยางแห้วแน่กับคันไบสัน X4 ครับ มีปลานา เอาวีทำหลุดไปแล้ว
มันลืมโตไง มันเคยใส่แต่พี่อีไง <laughs> พี่2.5ไง บามันลืมโตมาจากของใส่พี่อีหน่อยอยู่มันปัดมันลืมข้าวสิวะ
กัดบ่ถือ กัดแล้ว
ยังกัดอีกวะ
นี่ปลาน้อยน้ำมากัดด้วยพี่ โอ้ แม่เอ้ยกัดเดี๋ยวจิตเงี้ยกูจิต นี่กัดทำไม นั่นน่ะ
สิ่งนี้ว่ะหามเอ้ย
กัดตบเงี้ยวะ ป่าเงี้ยวะ
มันไม่ได้สวบ มันตบเอา
เป็นได้เป็นได้ฟงดงเลยเอาจนได้นะจ๊ะ นี่นึกว่าปลากระสูบ ตามอยู่ตั้งนานแต้มที่สองมาแล้วครับ เป็นยังไงล่ะนั่งตกไปเลย
เป็นไงล่ะครับขาดไปสิครับรออะไร
บาวีทำขาดครับเดี๋ยวผมนั่งตกครับนี่ ดูครับ แต้มที่สองครับน้ำเปียก เดิมครับตอนนี้เอา แห้วแน่ลงไปจัดการครับเรียบร้อยครับแห้วแน่สีเหลืองครับแล้วก็นี่ คัน ใบสัน X4 ลอกสไปเดอร์ฝากผลงานไว้ด้วยครับนี่ จุจุ สายลุยครับ ไปแล้วครับ เอาไป ไป ไป ฝนก็ตกแล้ว บอกแล้วจะมาเจอฝนครับวันนี้ ไปแล้วครับเขาจะตามไปเอาปลาเขาทำปลาหลุด ไป ตบ ข้างฟังคุณไหม มองบุหรี่มันขึ้นเพียบเพียบบ่แม่ บอกตีมองนึงตีมองนึงเว้ย เออ บุหรี่มันน้ำลูกป่าไปบุหรี่ พูดอ่ะ นั่นล่ะการอีกแล้ว นั่นน่ะเรียบร้อยไปดิเรียบร้อย ยังจะได้ยักตัวปะ คุ้มค่าลงไปปะ นี่ ไอ้หนุ่มกางเกงลาย
ไปเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับกับ กบย่างแห้วแน่สีม่วงครับ นี่ครับของแท้ครับนายเอ็มฮันแหลกการันตีความ แห้ว
หนึ่งแต้มครับ นี่แต้มที่3ครับ คันไบสัน X4 เหมือนเดิม ปานาครับปานาช่วงน้ำลงครับยังพอมีตัวครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ เปลี่ยนอาวุธก่อนครับเดี๋ยวจะเอาไบสันสไปเดอร์เซต ใส่ ลองดู ไม้นาแบบนี้จะมีตัวไหม จะได้อย่างเดียวครับ เรามาไม่ทันช่วง น้ำมันเยอะ มาตอนนี้น้ำมันลงหมด ก็ทยอยลงตามน้ำครับชาวบ้านเขากำลังปั่นน้ำ เราหายตัวไปไหนไม่รู้ เราพี่ปล่อยปลาอีกแล้วครับวันนี้ ตั้งระบบก่อน เติมระบบก่อน นาน้ำท่วมครับนาน้ำท่วมแต่ยังไม่เจอตัว ดูก่อน น้ำมันลงนะครับตอนนี้ มาไม่ทันตอนน้ำมันขึ้น ตอนนี้น้ำมันลงหมดแล้ว พักกินข้าวก่อนครับตอนนี้บ่ายโมงที่ไหนไม่รู้ อากาศก็ดีฝนก็ตก ปลาอยู่ไหนไม่รู้กี่แต้มนะครับบาวี
3 แต้มครับ ลุยน้ำครับถอดกางเกงด้วย
3ครับ วันละ3แต้ม บ่ายๆว่ากันใหม่ครับ เติมพลังก่อน
นี่แหละ
ปลาตัวกันที่ว่า ไอ้หนุ่มกางเกงลาย แต้มที่เท่าไหร่ครับ
นี่ครับ แต้มที่4แล้วครับ แค่แน่แค่เจอหมาย ทำไม่ได้กัดกระซางสิครับมันคือสิบ่มาไกลแล้วล่ะ อู้ตัวนี้ขึ้นไงวะ มายังวะ ที่คอครับเป็นตัวคอมันขึ้นแห้งกว่านี้นะ เอ้ยไม่แหลกก็ใส่เลยเนาะ ตบเลยแม่ใส่แหลก นี่ไม่แหลกกันดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดก
แต้มที่2สำหรับไม้นี้กับ3บวกกับบาวี1เป็น3 4 3 หวานเจี๊ยบ รถเข้าไปได้ปะล่ะ
เฮ้ย
แน่แน่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวนั่นแหละ มาแนะนำเลยเนี่ย มันกัดปุ๊บปั๊บปุ๊บ แห้วแน่ แค่เจอหมาย
มาอีกแล้วครับนี่
ไปแล้วนี่ครับ
ไม้นาฮาเฮ
หมายนาเฮครับ
ไม้นี้แต้มที่2นะครับ
ครับเนี่ย แห้วแน่ครับแห้วแน่ครับ แห้วแน่ให้เจอหมายครับเยี่ยมเยี่ยม
ดูครับ ดูชุดเขา
ดูสิครับเนี่ย ไม่ได้มาตกปลานะครับ มาเต้นมาลำซิ่ง
มาแล้วครับ ผลงาน แต้มที่5ของวันนี้ครับ นี่ ใบสัน X4 ลอก สไปเดอร์ Z ครับนี่ กบยางแห้วแน่ สีชมพูนะจ๊ะฝากผลงานไว้ด้วยครับ